นำพี่นำน้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ BEINGISAN ประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวเรื่องเล่าของชุมชนหมู่บ้านอำเภอแล้วก็จังหวัดต่างๆในแถบถิ่นดินอีสานเฮา เก็บมาเล่าเอามาฝากครับ สืบค้นสอกหาความเป็นไปเป็นมาของแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เพื่อนำมาบันทึกรวบรวมไว้ใน YouTube พร้อมกับบริบทของชุมชนในปัจจุบัน คลิปนี้นำเรื่องราวของพี่น้องชาวบ้านท่าแร่ อำเภอเมืองสกลนคร มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องครับ บ้านท่าแร่หรือว่าชุมชนท่าแร่ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลขยี่สิบสอง ห่างจากโตเมืองสกลนครนี่ประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ ไปตามถนนสายสกลนครนครพนมหรือว่าถนนนิตโยนั่นแหละครับ บริเวณบ้านท่าแร่ในปัจจุบันแต่ก่อนเป็นโคกเป็นป่าครับ ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านติดกับหนองหาน ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ยังบ่ทันได้มีการสร้างประตูน้ำกั้นน้ำหนองหาน ในฤดูแล้งบ้านท่าแร่กะสิอยู่ลึกจากริมฝั่งหนองหานนี่ประมาณสามกิโลเมตร สภาพที่เป็นป่าไก่ลำน้ำจังเป็นหม่องอยู่ของสัตว์ป่านานาชนิด แล้วก็มีสัตว์น้ำหรือว่าปลาเนี่ยที่ชุกชุมครับ เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของบริเวณริมหนองหาน การตั้งชุมชนหมู่บ้านครั้งแรกของบ้านท่าแร่ ก็คือพี่น้องชาวคริสต์ครับ เพิ่นได้อพยพออกมาจากตัวเมืองสกลนคร มีทั้งพี่น้องชาวยวนแล้วก็ไทยญ้อ เพราะเพิ่นบ่พอใจ ในการกีดกันการนับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกของกลุ่มผู้ปกครองเมืองสกลนครในสมัยนั้น ทั้งนี้ก็ ด้วยเหตุที่กลุ่มผู้นับถือศาสนาคริสต์เพิ่นสิมีการปฏิบัติหรือว่ามีพิธีกรรมทางศาสนาที่แตกต่างออกไปจากชาวพุทธเฮาบ่ว่าสิเป็นการทำพิธีมิสซาการรับศีลล้างบาปโดยมีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ประกอบกับนโยบาย ของ ราชสำนักที่กรุงเทพในยุคนั้นสมัยนั้น ต้องการให้บ้านเมืองทำนุบำรุงพุทธศาสนาบ่ให้มีการทำลายพระพุทธศาสนาและถือเป็นนโยบายหลัก ของเจ้าเมืองนำ กลุ่มพี่น้องชาวคริสต์ ก็จังถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ยี่สิบสี่ ได้มีคณะบาทหลวงออกเดินทางมาจากกรุงเทพเข้าสู่ภาคอีสาน เพื่อเยี่ยมเยือน กลุ่มชาวคริสต์ตามชนบทต่างๆบ่ว่าสิเป็นโคราชขอนแก่นกาฬสินธุ์กำมะลาไสย ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจอุบลสกลนครพนม เมื่อคณะของบาทหลวงซึ่งประกอบด้วยบาทหลวง แล้วก็คู่ท่านซึ่งเป็นชาวยวนมาถึงเมืองสกลนคร ได้ฮู้ได้เห็นได้ทราบถึงปัญหาดังกล่าว เพิ่นก็จังพากันวางแผนย้ายกลุ่มชาวยวนและกะสถานที่เผยแผ่ศาสนาไปอยู่หม่องใหม่ โดยได้ต่อแพไม้ไผ่ขึ้น ซึ่งเป็นแพขนาดใหญ่ บรรทุกผู้คนและกะเครื่องใช้ไม้สอยที่ จำเป็น ขึ้นแพไม้ไผ่พร้อมอธิษฐานต่อเทวดามีคาแอล ให้พบแผ่นดินที่เหมาะแก่การเผยแพร่คริสตศาสนา กระแสลมก็ได้พัดใบเรือ ซึ่งเฮ็ดจากผ้าห่มกั้นลง จนพัดพา เข้ามาถึงชายฝั่งแห่งหนึ่งของหนองหาน ที่มีพื้นดินส่วนใหญ่กะเต็มไปด้วยลูกรัง เอิ้นว่าหินแห่ เพิ่นก็จังพากันตั้ง ชุมชนขึ้นใหม่ เอิ้นว่าชุมชนท่าแห่ แล้วก็ได้ เพี้ยนคำมาเป็นท่าแร่ในปัจจุบันนี่แหละครับ ผู้คนที่อพยพมาอยู่บ้านท่าแร่รุ่นแรกๆมีอยู่นำกันยี่สิบครอบครัวครับ นับคนก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน มีทั้งพี่น้องชาวยวนชาวไทยญ้อสกลนคร ซึ่งเป็นชาวคริสต์ และก็ในเวลาต่อมาได้มีพี่น้องชาวผู้ไทยจากที่ต่างๆอพยพเข้ามาอยู่ในชุมชนแห่งนี้อีก ภายใต้การนำของบาทหลวงยอแซฟกอมบูริเออร์ ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาชุมชนได้จัดผังเมืองเป็นล็อกแบบเดียวกันกับอยู่ในแถบยุโรปหาเบิ่งได้ยากในชุมชนอื่นๆของจังหวัดสกลนคร การอยู่อาศัยเกิดจากการผสมผสานกันระหว่างชนเผ่าต่างๆคือ เผ่าผู้ไทย ไทยลาว ไทยญ้อ แล้วก็ชาวเวียดนาม เฮ็ดให้เกิดการปลูกบ้านสร้างที่อยู่อาศัยนี่มีรูปแบบ ต่างๆบ่ว่าสิเป็นบ้านไม้เสาสูง ที่เอิ้นเฮือนเกย บ้านไม้เสาเตี้ย พื้นเกือบติดดินก็มี และแบบตึกก่อโดยอิฐฉาบปูน ตึกโบราณทรงยุโรป เป็นตึกก่อโดยอิฐเป็นตึกแถวสองชั้น ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอย่างเด่นชัด และก็ตึกเหล่านี้นะครับผู้มีฐานะทางเศรษฐกิจเท่านั้นจังสิ สามารถสร้างได้ในยุคนั้นสมัยนั้นเพราะว่าค่าจ้างสร้างนี่ มีราคาสูง สร้างผู้ควบคุมการก่อสร้างก็สิต้องจ้างสร้างมาจากทางเวียดนาม ซึ่งสิต้องมีความเชี่ยวชาญ ในด้านงานปูน และก็การออกแบบ ควบคุมงานก่อสร้างโดยเฉพาะ ชุมชนบ้านท่าแร่เป็นชุมชนสำคัญในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในสกลนคร ถือเป็นศูนย์กลางของคาทอลิกระดับเขตที่เอิ้นว่า มิตรซังท่าแร่หนองแสง ครอบคลุมไปพุ่นละครับถึงเขตจังหวัดนครพนม นอกจากนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ศาสนา ไปยังหมู่บ้านต่างๆในแถบบริเวณสกลนคร โดยมีโบสถ์อยู่ หนึ่งแห่งคือ อาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ที่ใส่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การดำเนินชีวิตของพี่น้องชาวท่าแร่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสงบเรียบง่ายนั่นแหละครับ ตามปกติวิถีของคนอีสานนะครับ ขยันทำมาหากิน ด้วยเหตุนี้ก็จังเฮ็ดให้ชุมชนแห่งนี้ครับ มีประชากรนี่ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ท่าแร่มีฐานะเป็นสุขาภิบาลตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และก็ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับพิเศษเล่มที่ เจ็ดสิบสาม ตอนที่ เก้าสิบเก้า หน้าที่ เจ็ดสิบห้า ต่อมาก็ได้มีพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลขึ้นเป็นเทศบาลตำบลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สุขาภิบาลท่าแร่ก็จังได้เป็นเทศบาลตำบลมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาครับ ในปัจจุบันตำบลท่าแร่มีพื้นที่ในเขตการปกครองอยู่ทั้งหมด สอง ตารางกิโลเมตรเศษๆครับ ครอบคลุมพื้นที่ห้าหมู่บ้าน คือหมู่ที่หนึ่งบ้านท่าแร่ หมู่ที่สามบ้านท่าแร่เหนือ หมู่ที่หกบ้านท่าแร่สามัคคี หมู่ที่เจ็ดบ้านท่าแร่พัฒนา หมู่ที่แปดบ้านสร้างแก้วสมานมิตร ครับ ได้นำบริบทชุมชนบ้านท่าแร่พร้อมด้วยเรื่องเล่าวความเป็นไปเป็นมาของชุมชนเพิ่นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับ ไว้พบไว้พอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ